ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ยัง เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมนี่ยังตามแนวทางคุณพ่ออยู่นะครับ
ครับ
งวดก่อนถึงจะพลาดไปไม่เป็นไร
ครับก็ธรรมดาเนาะมันก็มีพลาดมีผิดไม่ถูกธรรมดาเลยครับ
ใช่นะพ่อเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกให้อภัยกันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็ต้องขออภัย FC อีกครั้ง
โอ้โหครับผมขออภัยเนาะ
ครับ
<laughs> FC คอมเมนต์มาพ่อยอดใส่เสื้อหล่อเฮงเฮงปังปัง
แต่
ค่ะ
ครับ
นะครับอันตัวนี้ได้มาจากไหนพ่อ
ก็ขอบคุณครับ ก็มี FC ที่ใจบุญส่งมาให้ครับ
อ๋อ
เขาเมตตาสงสารเขาก็ซื้อส่งมาให้แล้วก็ใส่ให้เขาดู
เขาบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
เขาบอกต้องใส่มาออกกล้องใช่ไหมพ่อ
ครับอยากให้ใส่ออกกล้องดูก็
เออ <laughs>
เพราะว่าเสื้อสวยมาก
ครับ
เสื้อสวยมากว่าลายดอกสงกรานต์นะพ่อเนาะ
ก็ ครับก็ต้องขอบคุณFC ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้นะครับ
ครับพ่อ
ชุดลายสวยที่สุดเลยทั้งสองตัวสามตัวแบบชุดสงกรานต์
ครับพ่อ
ท่านก็สงสารเมตตาก็ ส่งมาให้ครับ
ส่งมาให้กี่ตัวพ่อ
ก็ประมาณ 2-3 ตัวแล้วครับก็เลย
ครับ
ก็อยากใส่ให้ FC คนท่านที่ใจบุญส่งมาให้ได้ดูว่า
ครับ
ได้ใส่
ครับครับตอน
ได้รับมาแล้วแล้วก็ได้ใส่ให้
ครับพ่อ
ก็ต้องขอบคุณมากๆที่
ครับ
มีน้ำใจ FC ท่านที่ ท่านนั้นก็ขอบคุณท่านอย่างมากๆเลยครับ
ครับซื้อ
ก็ขอให้ ผลบุญกุศลที่ท่านได้ส่งมาให้ ก็ขอให้ หากินร่ำรวยเจริญไปทางหน้านะครับแล้วก็ขอให้
ครับพ่อ
ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าไปตลอดไปครับ
ครับ ครับพ่อขอ
คิดสิ่งใดก็ให้ได้ความสมหวังดังใจคิดครับ
ครับพ่อ
สาธุนะคะเนาะ
สาธุเนาะ
ครับ
นะครับก็ให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละครับก็อยาก ท่านให้ท่านถูก
ครับ
หวยด้วยเบอร์และเป็นล้านเป็นแสนไปครับ
ขอให้ได้เงินล้านนะพ่อเนาะ
ครับเป็นหมื่นล้าน
ครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยโอ้โหปังมากเลยคุณพ่อใส่เสื้อตัวนี้หล่อมากแล้วก็ เสื้อสีมันแจ่มใสต้อนรับสงกรานต์เนี่ยท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
ครับ
นะครับใกล้สงกรานต์แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าถึงจะสงกรานต์หรือว่าไม่สงกรานต์นี่แนวทางก็ยังคงให้เหมือนเดิม
ครับก็ยังให้เหมือนเดิมไม่ทอดทิ้ง FC ครับ
ครับผมไม่ทอดทิ้ง
แม้จะผิดจะถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับ
ครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาให้กำลังใจคุณพ่อเยอะรอบก่อนเนี่ยมีคนไปจับถูกจริงๆใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับจริงครับ
เขาจับยังไงพ่อ
เขาเอาไปซื้อแบบ ชุดก่อนเขาก็ซื้อตามถูกด้วยตอน94อ่ะเขาก็ได้แล้วก็ตอนเมื่อกี้เขาก็เอาไปซื้อ
โอ้ 94เขาได้
ที่ผมให้456ไงเขาก็เอาไปซื้อ456 356อะไรนี่กลับไปกลับมาค้นก็ดวงเขาด้วยเลย
โอ โอ
ก็ต้องขอบคุณ FC
้ ครับ ครับ
ท่านคนนั้นอย่างสูงส่งเลยครับ
อืม
สูงสุดเลยครับเพราะว่าท่าน
ครับ
มีน้ำใจ
ครับ
มีความเมตตา ช่วย ทำบุญด้วย
ครับพ่อ
ก็เป็นเงินก็ที่แบบพูดแหละเป็นหมื่นแล้วก็ FC ทุกท่านก็เหมือนกันนั่นแหละที่เคยให้มาก็ไม่ใช่ว่าจะ
ครับ ครับ ครับพ่อ
FC คนเดียว FC ทุกท่านก็มีน้ำใจทุกท่านทุกคน
ครับ ครับ ก็อนุโมทน
ก็เวลาครับ
ครับ
แต่ละทุกท่านก็ ทำบุญมาให้ช่วยอาจารย์ช่วย ลุงยอดทุกท่านเลยครับก็ต้องขอบคุณท่าน
ครับพ่อ
FC ทุกท่านครับ
ครับผม FC ทุกท่านที่อยู่ในช่องเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับที่อยู่ในช่องนิวพารวยนะครับ FC ที่ได้ติดตาม
ครับ
ช่อง นิวพารวยนิวพาโชคหรือว่าดวงพาโชคหรือว่าน้องพารวยอะไรนี่ครับ
ครับผม เนาะ
ก็ FC ใจดีทุกท่านเลยครับ
ครับผม
ทางช่องนี้แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับพ่อก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็เมื่อกี้เทปูนใช่ไหมพ่อ
ครับ
คุณพ่อก็ได้ทั้งเทปูนแล้วก็ได้ศาลใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็
อืม
ได้จากน้ำใจ ความศรัทธาความเมตตาความสงสารของ FC ทุกท่านเลยครับ
ครับผม
ก็ผมก็ไม่ลืม บุญคุณหรือว่าน้ำใจของ FC ทุกท่านที่อยู่ในช่อง นิวพาโชคน้องพารวย
ครับ
แล้วก็
ครับ
FC ที่ติดตามลุงยอดทุกคนนะครับทุกท่านเลย
ครับพ่อ ครับก็คือเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน FC มีแค่
ครับ
พยายามทำแนวทางให้มันดีที่สุดเนาะพ่อเนาะ
ครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ทอดทิ้ง
ครับ
FC ครับ
ครับพยายามทำตัวเลขให้มันออกมาดีที่สุดให้มันแม่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็อยากให้แม่นทุกงวดเลยแต่ว่าอย่าธรรมดาเนาะเราทำอย่างนี้เขาออกอยู่กรุงเทพก็ของมองไม่เห็นเนาะก็
อืม <chuckles> ครับพ่อ เนาะมันไม่มีหรอกใครที่ว่าไม่อยากให้ถูก
ครับมีแต่อยากให้ถูกทุกงวดเลย
ครับอยากให้ถูก3ตัวด้วยซ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่า FC ผิด
อืม
ผมยิ่งเสียใจมากกว่า FC อีก
อืม
เพราะว่าทำให้ FC ต้องเสียเงิน FC เสียเงินก็ต้องเสียใจไปอย่างหนึ่งแต่ผมเนี่ยเสียใจมากกว่า FC อีก
ครับครับพ่อ ก็คือหลังจากที่คุณพ่อเลขถูกมา3-4งวดซ้อนเนี่ยคุณพ่อก็ได้ศาลใหม่แล้วก็ได้เทปูนใช่ไหมพ่อแต่ก็ยังเหลืออะไรหลายอย่างในการสร้างบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็ยังเหลืออีกก็ ธรรมดาก็ค่อย ไปค่อย
ก็ค่อยเป็นค่อยๆไป
ครับค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆ
อืม ครับเมื่อกี้เทปูนศาลเกือบหักใช่ไหมพ่อ
ครับรถ เดินหน้าไปจับไม่ทันเลย ที่กระโปรงเขาเทปูนอ่ะตรงท่อไปเกาะนิดเดียว
ครับ ครับพ่ออืมไม่เป็นไรเนาะ
ครับก็ไม่เป็นไรตกใจตายายจะตื่นแล้วมั้ง
ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ อ๋อตายายจะตื่น <chuckles>
<laughs> ไปโดนรถเที่ยว
ครับ
ทีนี้ก็บางทีก็อาจจะมาเข้าฝันบอกเลขลูกหลานเลย
เออครับอันมีเลขที่ศาลไหมพ่อ
ไม่มีครับไม่มี
มันปกติขึ้นศาลมีบ้านเลขที่ไหมครับไม่มีใช่ไหมพ่อ
ไม่มีครับไม่เคยมีหรอก
อ๋อเขาไม่เคยมีใช่ไหมพ่อ
ครับไม่เหมือนประเพณีแถว อะไรนะจังหวัดนครพนมสกลนครอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี
ครับ
รำบวงสรวงมีพญานาคอะไรแถวนี้เขาไม่นับถืออย่างนั้นหรอก
อืมครับ
นับถือแบบศาลเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิอย่างนี้แหละ
ศาลพระภูมิปู่ย่าเนาะ
ครับปู่ย่าตายาย
อืมครับ
คุ้มครองลูกหลานอย่างนี้แหละ
ครับแต่มีแต่บ้านเลขที่ของคุณพ่อ
ครับ
บ้านเลขที่อะไรคุณพ่อของคุณพ่อ
ผมก็บ้านเลขที่312ครับ
312
ครับ
อ๋อนะครับให้ท่านผู้ชมจำเอาไว้ 312
ครับ
ออกงวดเมื่อกี้นี่
ก็
32ออกไปแล้วเออ
332 ออกไปแล้ว
เราตั้งศาลไงแต่เราไม่เอาทะเบียนบ้าน
เออใช่ พ่อเราตั้งศาลงวดที่แล้ว
ครับ
312ทะเบียนบ้าน
ครับ
ออก32
ครับ
โอ้โหไม่ได้เอาทะเบียนบ้าน
ก็
โอ้คิดไม่ถึงเนาะ
ไม่นึกว่ามันจะมาอย่างนั้นครับ
คิดไม่ถึง
อืมคิดไม่ถึง
ครับ
ทะเบียนบ้านคุณพ่อเนาะ
ครับ
312โอ้
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
เออคิดไม่ถึงเราไปเน้นอันมีด
ครับ
นี่เพราะว่า
ผ่าหมาก
ครับ
เออมีดผ่าหมากกับไอ้นี่
เพราะว่ามันมีเลขธูปด้วยถ้างั้น
เลขลับ
ครับ
อืม
ก็น่าจะเอาทะเบียนบ้านแทนเลขธูป
ครับผมโอ้เสียดายเนาะเราไปจุดเลขธูปถ้าเราเอาทะเบียนบ้านแทนมาแล้วพ่อ
เสียดายเนาะ แต่ ครับ
อืม แล้วทีนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสำคัญให้กับท่านผู้ชมด้วย
ครับ
ที่มาวันนี้ก็คือจะไปเอาเป็นสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
ครับจะเอาแต่สูตรคำนวณไปก่อน
ครับพ่อก็คือว่ามีดผ่าหมากน่ะมันต้องทำวันไหนพ่อ
ทำวันพระวันสำคัญวันขึ้น15 ค่ำ วันที่ 28ตรงวันที่28แน่นอน
อืม ครับพ่อ
แล้วก็จะเน้นให้วันนั้นด้วยแล้วก็ถ้ามีเลขลับอะไรก็จะ
ครับพ่อ
เอามาเป็นส่วนรวมในวันนั้นเลย
อืมครับก็คือว่า28นี่อาจจะสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดเลย
ครับ
เรา
นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอหางเดียวได้ไหมคะพ่อถ้าเป็นมีดชะนาคอย่างเงี้ยค่ะ
ก
เออ็
คอยดูแต่แปลงถ้าเดินตัวไหนก็จะเอาหางเดียวก็ได้ครับ
อื
เอาหางเดียวเนาะ
มครับ
ครับเอาง่ายๆเลยคือว่า อันนี้ FC เอาไปพิจารณาตัดเอาอย่างไรเลยแต่จะเอาแต่แค่หางเดียวเลย
ครับพ่อ ครับ
ค่ะ
กับที่สูตรคำนวณเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับพ่อ
เอาหางเดียวคือจั่งงวดนั้นมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออมันเข้าบนล่างเลยหางเดียวงวดนั้น
ก็นั่นเลยครับ ครับจะเอาอย่างนั้นแหละคือ
ค่ะ
ครับ
วันนั้นก็จะเตรียมทำพิธีเอาไว้รอพา คุณนิวมาถึงตอนไหนก็จะทำ
ครับพ่อ
แล้วก็ เลขลับก็ FC ก็รอเยอะแต่คอยดูแต่ถึงวันนั้นแหละถ้าได้ก็จะ
อืม ครับ
รวบรวมให้วันนั้นเลย28วันโค้งสุดท้ายเลย
ครับพ่อ ก็คือว่าเอาง่ายๆวันที่มาทำอ่ะมันก็ยังเหลือเวลาให้ท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่อยู่
ครับ
ทันอยู่นะคะ
นะพ่อเนาะเออยังทัน
ครับ
อืมทัน
อยู่ นะครับอืม
8 29 30 31ที่1โอ้หลายวันอยู่
อีก4-5 วันนะพ่อยังเหลือ
ก็ ครับ
เอาใกล้ๆมื้อมันจั่งหมานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เวลาอยู่ เออ
ครับ
รอบก่อนรู้สึกว่าเราจะแกว่งไวไปไหมพ่อ
ไวไปแล้วก็มัน
มันหลายหางพร้อมเนาะ
อืม
อืม
มันดัง
ดังเกินไป
อืมมันดัง
แล้วก็
ครับแล้วมันหวิดไปแต้มหนึ่ง
ครับ
พ่อให้4 5 6
นั่นแหละผิดแต้มเดียวครับ
มันออก 5 6 3เนาะถ้าเกิดเป็นเลข4เป็นเลข3มันก็จะถูกโต๊ดนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับแต่เราไปทำเพลงไว้เกินเร็วเกินไปทีนี้ก็เลย
เออมันหวิดไปแต้มหนึ่ง
มันก็มีอุปสรรคบ้างเลยแต่ว่า
ครับพ่อ
ก็ธรรมดาเนาะแต่งวดนี้ก็ใกล้ๆจะออกก็ไม่กี่วัน
อืม
4-5 วันก็คงจะหาซื้อทัน
ครับพ่อแต่ว่าไม่อยากไปไอ้กระชั้นชิดใกล้ๆ30 31เกินไป
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหยิบจับลอตเตอรี่ไม่ได้เนาะพ่อเนาะ
ถ้า นั่นแหละถ้าเพลงไม่นานก็มันก็ดังมากทีนี้ลอตเตอรี่อะไรที่ว่า FC จะไปหาจับจองซื้อก็ ไม่ทันแล้ว
ครับพ่อ
ก็ <laughs> เอาก่อนหมด
<laughs> ก็คือว่าเขาดูไลฟ์สดปั๊บเขาวิ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละถ้าก็ดูไลฟ์สดเห็นปั๊บว่าแปลงได้ตัวไหนก็ไปเอาก่อนแล้วแต่ตอนนี้
ครับ
ยังสงสัยอยู่ไม่รู้จะได้ตัวไหนก็ยังไม่มีใครไปหาหรอกตอนนี้
ครับครับก็คือตอนแรกนั่นแอดมินว่าจะมาตามมีดผ่าหมากทีนี้คุณพ่อเทปูนเนาะ
ครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำก็จะชิดเกินไปไม่ว่าง
ครับ เวลามันยุ่งเกินไปเนาะพ่อทำเองเลยไหมพ่อเทปูนเนี่ย
ครับ ก็จ้างช่างเขามาช่วยไปปาดขัดน้ำปูนให้แต่เวลาเทก็ช่วยกันทำแล้วก็หาแบบหาลายก็หาเอง
ครับ อื มครับ ครับ อืมก็คือว่ามาก็มาเวลาก็กระชั้นชิดแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้เตรียมกลวยเตรียมขันห้าไว้
ครับก็เพิ่งเทปูนเสร็จเมื่อกี้ก็ คุณนิวก็มาพอดี
ครับมันต้องเตรียมกลวยเตรียมขันห้าไว้นะพ่อเนาะ
ครับมันต้องเตรียมครับเตรียมหลายอย่างหาดอกไม้หาอะไร
ถึงจะทำได้ อืม
วันนี้เราก็เลยมาแจ้งข่าว
ครับ
มาแจ้งข่าวท่านผู้ชมเป็นเอาเป็นวันที่28นะพ่อเนาะ
ครับวันที่28แน่นอนยังไงก็ต้อง
28ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
นะครับแต่ว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปรอลุ้นพร้อมกัน
ครับ
นะครับวันนี้เอาเป็นสูตรคำนวณ
ครับ
นะครับสูตรคำนวณรอบก่อนไป2ตัวนะพ่อเนาะ
ครับรอบกดปล่อย2ตัวแต่รอบนี้เอา3ตัวเลยเนาะ
อืมครับครับพ่อ
ครับ
ที่นี่เห็นคุณพ่อหลังจากที่ปล่อยเลข2ตัวมาคุณพ่อฝันดีใช่ไหมพ่อ
ก็ฝันดีอยู่ครับก็
โอ้
มีเสียง คนกระซิบบอกเหมือนกัน
เสียงคนกระซิบบอกอีกแล้ว
ครับ
โอ้เป็นยังไงพ่อ
ก็เหมือนกระซิบแบบ มาเข้ากับไอ้เลขคำนวณเลยครับ
โอ้กระซิบตอนไหนพ่อ
ก็ประมาณ2 คืนมาแล้วครับ
โอ้ผ่านมาแล้ว2 คืน
ครับ
อืม
ก็เลขนี้ก็ไม่เคยออกด้วยนะ
เออ ครับ
ก็เข้ากับสูตรคำนวณพอดี
ครับพ่อมันยังไงครับพ่ออันขออนุญาตถามกระซิบในความฝันหรือว่ากระซิบแบบยังมีจิตยังตั้งจิตอยู่ยังไม่ได้หลับ
ก็ได้ยินเสียงเขาว่า ตัวเลขเนี่ย
ได้ยินเสียง
ครับแต่ว่า
ได้ยินในตอนหลับแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับตอนหลับแล้วได้ยินอยู่
อืมครับ
ก็เลย ก็จำได้
ครับ เออเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายพ่อ
เสียงผู้หญิงครับอาจจะเป็น
เสียง
ยายคนนั้นก็ไม่รู้เลยแต่เสียงไม่ใช่เสียงคนแก่หรอก
เพิ่นได้สารแล้วเพิ่นดีใจบ่จักเนาะ
เออเพื่อนได้สารแล้วเพื่อนดีใจหรือเปล่า
ครับ ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
อืมครับเออแล้วมันมาตรงกันกับเลขสูตรคำนวณใช่ไหมพ่อ
ครับ ตรงกันกับสูตรคำนวณเลย
อืมครับแต่ว่าไม่
เพิ่นก็บอกแม่นคือกันเด้คุณยายน่ะ
เออคุณยายก็บอกแม่นเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เห็นตัวใช่ไหมพ่อ
ไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง
อืมครับแต่เสียงออกสาวๆหน่อยเสียงผู้หญิง
ครับ
อืม
ก็ได้ยินเสียงบอก2 ครั้ง
สองครั้ง
ครับ
ครับเสียงบอกยังไงพ่อบอกเป็นเลขตัวไหนครับ
ก็เขาบอกว่า 085
085
ครับบอกงั้นแล้วก็
อืม
บอกว่าอย่าลืมนะ085ก็บอกงั้น
อย่าลืมนะ
ครับ
อืมครับผม
ก็เลยผมว่ามันก็เข้ากับสูตรคำนวณเป๊ะเลย
อืมค่ะ
อ๋อ ครับเพื่อนมาบอกหลังจากที่พ่อคำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับ
ก็อาจจะ งวดนี้อาจจะไม่แน่นะ085เพราะว่าเลขนี้ยังไม่เคยออกสักทีนะ
โอ้อุ้ยสังเกตเลข05ก็ตัวเดิมนะพ่อมันอาจจะเอาไอ้05เนี่ยมาออกบนก็ได้เพราะว่างวดก่อนมันออก0
ครับ
50ล่างนะพ่อเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะออก54นะครับ
ส่วนมากเลขยายมาบอก3ตัวมันสิเข้า2ตัวใ
ครับ
เออ
ห้ท่านผู้ชมนี่ตัดไว้นำก็ดีเนาะ
ใช่
ครับ
ครับ
ตัดแยกคือเอาก็ได้แล้วแต่ FC แต่พิจารณาเอาเอง
ครับพ่อ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่ายายนี่รู้สึกว่ายายคนนี้จะบอกแม่นเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่บอกแม่นทุกงวดเลย
อืม ให้มาให้ความฝันมาสองงวดออกล่างสองงวดเลย
ค่ะ
ครับ
ที่ยายให้มาเนาะ
ครับแต่งวดนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไรหรอกมั้งเลขตัวนี้อาจ
อืมบ่ดังค่ะพ่อ
จะไม่ค่อย
อืม
มันไปดัง29 <chuckles> งวด
เออไปดัง 29
แต่ อันนั้นเป็นเรื่องก็คนละอาจารย์คนละสูตร
ครับพ่อ
แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
<chuckles> เออ ครับแต่งวดเมื่อกี้ของคุณพ่อเลขคุณพ่อไม่ดังเลยนะ
ครับ
อืมค่ะ
อืมไม่ดังเลยมีดัง38ตัวเดียวใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืมสูตรคำนวณเนาะ
ครับดัง
งวดนี้ไม่ดัง
ไม่ดัง
ครับ
ไม่มีใครเอาไปลงเท่าไหร่หรอกที่เขาเอาไปลงก็เอาตัวอื่นแล้วก็
อืม
FC สงสัยก็เลยโทรมาถาม
ครับ
ว่าผมไม่มีหรอกเงิน
อืมครับก็วันนี้มาสามตัว เอาแนวทางความฝันแล้วก็สูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสูตรคำนวณรอบนั้นให้มาสองตัว
ครับ
นะครับงวดนี้เด่นตัวไหนพ่อเลขวิ่งครับวิ่งบนวิ่งล่างเนี่ยพ่อ
เลขวิ่งวิ่งบนวิ่ง7ครับ
วิ่งบนวิ่งเจ็ด
ครับแล้ววิ่งล่างวิ่ง3
วิ่งล่างวิ่งสาม
ครับส่วน3ตัวก็งวดก่อนก็ให้ไปแล้วเนาะแต่บอกอีกก็ได้ใช่ไหมครับ2ตัว
ครับ ครับบอกอีกก็ได้พ่อ
ครับคือ3ตัวต้นเน้นนะครับ3ตัวงวดประจำวันที่1 เมษายนปี 2568นะครับ เลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะครับ
ครับผม
คือว่าลุงยอดคืออย่างนี้ครับ3ตัวนี่372ครับ3ตัว
372
ครับแล้วก็470
470
ครับ และตัวกันคือ085
085
ครับ
อ๋อ
แต่ก็ปันได้085อีกเหมือนเดิม
เออ
เข้ากันเลขคำนวณครับ
ค่ะ
มันดีเนาะพ่อเนาะอย่างนี้นะ
ครับ นั่นแหละครับทีนี้ก็2ตัวปล่อยไปแล้วแต่ก็บอกอีกครั้งคือ
ครับผม
72แล้วก็70ครับ
72 70
ครับแล้วก็
85 อืมครับ 8533
8533ครับ ส่วนล่างก็ 20กับ38ครับ
20กับ38
ครับ
อืม
แต่ก็ให้เอาขึ้นเอาลงเหมือนเดิม
ครับ ครับผมกันไว้ขึ้นลงนะพ่อเนาะ
ครับเอากันไว้ขึ้นลง
ครับ
เพราะว่า FC บางท่านก็ไม่ได้กันขึ้นลงก็ผิดหวังเหมือนงวดวันที่เท่าไหร่ที่ผ่านมาที่ว่าออก 94ผมให้กันบนกันล่างบางคนเอาแต่72
อืม 94
27ตัวเน้นเลย94ตัดออกแล้วผิดหวัง
อืมครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับก็ขอให้
ครับพ่อ
FC ทุกท่านก็ให้ไปพิจารณาแล้วก็อย่าทิ้งครับไม่ว่าแต่เลขฟันหรือว่าสูตรคำนวณหรือว่าเลขมีดปนาคอะไรก็แล้วแต่
ครับพ่อ
ต้องเอาทุกนั่นเลยครับทุกตัว
ครับพ่ออืมขนาดอันของพ่อนั่นเลขนะมันวนอยู่กับตัวพ่อนะ
ครับ
งวดที่แล้วพ่อตั้งศาลนะมันออกบ้านเลขที่พ่อ32นะพ่อเนาะ
ครับ
คิดดูดิเลขอยู่วนแต่ว่าแอดมินไม่ทันได้ถามพ่อก็ไม่ทันได้คิดถึงด้วยเนาะ
ครับก็มัวแต่
อืม
เพราะมื้อนั้นเรา
กำลังจัดพิธีก็ลืม
ก็เอาแต่เลขมีดสนากเนาะ
เออ ใช
ครับ
เพราะว่าคนรอเยอะแล้ว
่
ก็มี
มันก็เข้ามีดสนากงวดก่อน
ดปนาคนี่ก็มันถูกสองงวดติดกันเลยนะเขาก็รอแต่นี่แหละมาก
อืม ครับ
ก็ลองเราดู28นี่จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ครับ อืมมันเป็นวันที่คุณพ่อตั้งศาลด้วยก็เลยไม่คิดว่ามันจะออกอัน
ครับ
บ้านเลขที่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านเลขที่พ่ออะไรนะครับ
312ครับ
312
ครับ
อืมครับแต่ว่าเลขวิ่งของคุณพ่องวดก่อนก็ไม่หลุดใช่ไหมพ่อเลขวิ่ง
ไม่หลุดครับเข้าอยู่เลข3
คุณพ่อให้สามล่างใช่ไหมพ่อ
ครับ3ล่าง4บนทีนี้มันมาล่าง
สามล่างสี่บน
ครับ
อ๋อสามมันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับก็มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ งวดนี้สามยังอยู่ใช่ไหมพ่อ
งวดนี้ผมว่า3ยังอยู่
อืมครับ
ทำ ตามที่สูตรคำนวณที่เคยทำมาน่ะถ้าไม่บนก็ล่างครับ
ครับถ้าไม่บนก็ล่าง
ครับ
อืม
แต่ต้องอยู่ในนี้แหละแต่ผมว่ามันอาจจะมา ล่างเยอะกว่า
ครับพ่อ
มากกว่าเพราะว่า
อืม
งวดนี้นะ ถ้าเบิ้ลนี่ผมก็สูตรผมได้33
33
ถ้าอาจารย์ อื่นก็อาจจะมีไม่มีหรอกมั้งครับ 33อาจจะไม่มีหรอก
มีไหมพ่อ อืมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ไม่แน่ว่าเขาจะเบิ้ลเขาปล่อยเลขเบิ้ลกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้
แต่ว่า33มันดังงวดที่แล้วย้อนหลังก็เป็นได้เนาะ
ดังไหม อ๋อ 33ดัง
อ้าว 336อย่างนี้
เออ336 มันดังงวดก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่งวดนี้
งวดนี้บ่ดัง
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะคะ
งวดนี้มันไม่ดังเพราะว่าไปดัง
ไม่ดังนะ
อาจารย์อื่น
ครับไปดังอาจารย์อื่นหมดแล้ว
ครับครับ
รู้สึกว่าเลขพ่อเนี่ยจะไม่ค่อยดังมากงวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับไม่ค่อยดังหรอกแต่ว่าไอ้พวก
อืม
มิจฉาชีพไม่รู้เขาจะเอารูปผมไป โชว์เอาเลขอื่นทำยังไงใส่ยังไงผมก็ไม่รู้
ก็คือถ้าเห็นใน TikTok ก็คือยังย้ำเหมือนเดิมเนาะว่าไม่ใช่ลุงยอดถ้าเป็น
อืม
ครับ
ลุงยอดต้องดูในยูทูบแค่นั้น
ครับ
ครับ
นะคะ
ก็ครับก็ FC ก็ โทรมาถามอยู่เรื่อย
ครับ
ผู้ใด
ว่า
อืม
เห็นใน TikTok ก็คือของปลอมเบิดนะคะท่านผู้ชม
ไม่ใช่หรอก ครับ
ใช่ของปลอมหมด
บล็อกไปเลย ก็คือเราแจ้งทุกคลิปเพราะว่าบาง
อืม
ครับ
ท่านก็มีรู้ก็มี
ครับ
ครับ
ยังไม่รู้
แต่งวดนี้ก็แจ้งเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเห็นรูปของลุงยอดไปอยู่กับ TikTok ก็อย่าไปเชื่อเขา
ค่ะ
อืม
บล็อกไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับให้บอกไปเลยให้กดไลค์กดแชร์
ครับ
แล้วก็ติดตามดูในช่องนิวพาโชคน้องพารวย
ครับผม
นี่เป็นของจริงของแท้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่เคยโกหกหลอกลวงครับ
ครับ ครับผมฝาก
แต่นอกนั้นเนี่ยเป็นปลอมหมดเลย
ครับผมก็คือฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกระบอกเสียงให้ลุงยอดด้วย
ครับแล้วก็
นะครับ
ครับนี่นั่นแหละครับ
เป็นกระบอกเสียงให้ลุงยอดเนาะเพราะว่า
ครับ
คนท่านอื่นจะได้เห็นนะครับจะได้ไม่ต้องถูกมิจฉาชีพหลอกใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับนั่นแหละมิจฉาชีพนี่
อืม
เอารูปผมไปให้เห็นแต่รูปแต่ก็ใส่ตัวเลขอื่นเลอะเทอะให้เขาด่าผมอยู่ทุกวันเลย
อืมครับผม
<laughs> มีคนเขาบอก
เออทำไมเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพ่อ
ก็ไม่รู้เขาไม่รู้เขาจะทำยังไงไม่รู้ผมก็งงกันนะ
อืม ครับผม
บางทีเอารูปผมไปใส่แล้วก็เอาเลขอื่นมาใส่ เขาต้องโทรถามผมผมว่าไม่มีนะเลขตัวนั้นอ่ะผมไม่เคยให้
ต้องดูใน YouTube เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมดู
อืมครับ
ครับ
ช่องที่กำลังไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปอยู่ตอนนี้
ใช่ก็คือ
ครับ
ในตอตอก็คือของปลอมหมดไม่ว่าจะอาจารย์ไหน
ว่า ครับ
มีทุกอาจารย์ด้วยนะในตอตอของปลอมเบิดนะคะท่านผู้ชม
อืม ครับ
แล้วก็จะดึงคนเข้ากลุ่มเข้าอะไรก็คือมันเป็นมิจฉาชีพ
ครับ
ให้ดูทาง YouTube ดีกว่า
ก็คือทีมงานก็คือว่ามีช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยทางช่อง
ครับ
YouTube
ครับ
ทีมงานของเราเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละของแท้ของจริง 100%
อืม ครับ ครับผม
แต่ถ้า TikTok ก็อย่าไปเชื่อเขาเลยโกหก
ครับ
ค่ะ
หลอกลวงทุกวันแหละ
อืมแล้วก็เรียกเงินเข้ากลุ่มด้วยเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ทำเงินเข้ากลุ่มอะไรอะไรอย่าไปสมัครอย่าไปลงเชื่อเขา
มิจฉาชีพ
ครับอันนี้คุณพ่อแบ่งปันฟรีเนาะ
มาดู ครับอันนี้เป็นปันฟรีให้ตัวเลขฟรีแล้วก็ แบบว่าไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว
ครับพ่อ
แบบให้ด้วยความเต็มใจ
ครับพ่อ
ไม่มีการว่า จะหลายใจหรือว่าอะไรไปโกหกหลอกลวงชาวบ้านไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับพ่อเนาะ
แล้วท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลขลับ
ครับ ครับเลขลับก็
อยากล่อเลขลับคือกันนะคะเนาะ
เออกดรอ
เลขลับก็รอดูวันที่28เลย
พิมพ์รอนะพ่อเนาะ
ครับพิมพ์รอเลย
กด
กดไลค์กดแชร์รอเลยครับ
ครับผมกดไลค์กดแชร์รอเลย
เอาพร้อมกันกับมีดสนาคเลยใช่ไหมคะ
ครับครับให้พร้อมกันเลยครับวันนั้นแน่นอน
อืม ครับ วันที่28ก็ยังถือว่าทันอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ทัน
ยัง
ทันอยู่
นะคะ
ทันอยู่
อีกหลายวันอยู่
นะครับเนาะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณพ่อย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งได้ไหมพ่อมีตัวไหนบ้างครับ
ครับก็ ย้ำอีกครั้งเนาะ
ครับผม
รัฐบาลไทยของลุงยอดหรืออาจารย์ยอดนะครับ วันที่1 เมษายน ปี68นะครับ
ครับปี 68
ให้วิ่งบน7วิ่งล่าง3ครับ
ครับผม
และ3ตัวก็372
ครับ
470
ครับผม
แล้วก็085
ครับผม
ส่วน2ตัวนั้นมี72
ครับผม
70แล้วก็8533
ครับผม
ครับส่วนล่างพิเศษนะครับชอบในใจ20แล้วก็ตัวรองตัวกันคือ38มีแค่นั้นเลยครับ
ครับพ่อก็คือชอบในใจแต่ถ้า
ครับ
FC ไม่ชอบด้วยก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม เผื่อเลขตัวอื่นที่พ่อให้ไปมันตรงใจชอบเป็นเลขล่างอันนี้ก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเอามาล่างก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่ผมว่าเอากันล่างกันบนดีกว่าเพราะว่า
อืม
จะไม่ผิดหวังครับ
ครับพ่อ เนาะกันบนล่าง
ถ้ามาสองทางนี้ก็เราก็จะไม่ผิดหวัง
ครับพ่อแล้ว เลขวิ่งเลขเด่นของคุณพ่อเนี่ยสามารถกอดคอกันมาได้ไหมพ่อ
ก็ไม่แน่ครับบางทีก็อาจจะมา73ก็ได้
อืม
โอ้
นี่ได้ตรงกันกับที่พ่อจับคู่มาให้เนาะ
เออ
ครับ
73ก็มีเออนี่
372
ครับ
73ของคุณพ่อก็มี
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนคุณพ่อให้3ล่างมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ สามมาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ถ้า FC ท่านได้เอาไปวิ่งก็คงจะไม่เหนื่อยไม่หอบเลยพอได้อยู่
เออไม่ขาดทุนนะพ่อเนาะ
ไม่ขาดทุน
น่าจะได้อยู่งวดก่อนนะครับผมเพราะว่า3มาทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ครับ ครับ
ถึงจับคู่จะหลุดแต่ว่าเลขคุณพ่อเลขวิ่งคุณพ่อก็มานะครับถูกอยู่แต่ถูก
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งนะครับผม
แต่ก็ผิดแต้มเดียวไม่เอาขึ้นเอาลงเนาะนึกว่ามันก็มันได้อย่างนั้นเนาะแฝงได้อย่างนั้นก็ต้องเอาตามอย่างนั้นทีนี้ให้
เออเสียดายเนาะพ่อเนาะ ครับ
FC เอาไปพิจารณาเอาขึ้นลงก็ได้
อืม
แล้วแต่
อืมถ้ามันเป็นหางเดียวเขาจะขึ้นลงไว้อยู่แต่ว่า
ครับ
ใช่
รอบก่อนมันสองหางเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าท่านผู้ชมนี่เขาขึ้นลงหลักร้อยเปลี่ยนจาก4เป็น3มันเลยถูกโต๊ดใช่ไหมพ่อ
ครับครับถูกตรงเลยแหละเขานี่เดี๋ยววันที่28เนี่ยจะเอาแต่แค่หางเดียวแหละยังไงก็ต้อง
อืม อื ม เออ
เอาหางเดียวให้ได้
ครับต้องดูเวลาหมุนด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับดูเวลาหมุนจะเอาหลายรอบอยู่
ค่ะ
ให้มันแม่นยิ่งกว่างวดที่แล้ว
อืม ครับ อ๋อนานๆสักหน่อยให้มันนิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือต้อง
เรา
อัน
ทำเวลานะทำเวลาให้มันนานหน่อย
เออให้มันนิ่งเนาะพ่อเนาะ
โอ้
ครับนั่นแหละ
มีเสียงรบกวนพร้อมเนาะรอบก่อน
จะแปลง 2-3 รอบ ครับ
แต่ว่าแม่นเสียงแอดมินดอกเดี๋ยวรอบหน้านี่สิบ่ให้ไผมารบกวนพิธีแต่ว่ารอบก่อนไม่ใช่เสียงแอดมินนะคะอย่าเพิ่งด่าแอดมินเนาะ
ทิ้งเยอะ
อ๋อพ่อ
บางคนก็เข้าใจว่าเสียงแอดมินได้ยังไง
ก็คนเยอะนะวันนั้นเนาะ
รอบก่อนแอนขึ้นศาล
เออ
ครับขึ้นศาลก็มีคนมาช่วยนั่นช่วยนี่มาดูก็
ค่ะ
อืม
เสียงมันไอ
เสียงคนในงานนะคะไม่ใช่เสียง
ก็เลยดังหน่อย
ครับ
แอดมิน
นั่นแหละรบกวน
เออ
แล้วรอบนี้เอาแบบเงียบๆแล้วพอเนาะ
หน่อยก็เลยมันก็ยังว่าแหละ
ครับพ่อ
ครับต้องเอาเงียบ
อืม
ไม่แน่จะมาแขวงกันตรงนี้เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ๆครับ
เออแขวงวันพระหรือว่าต้องเป็นตอนกลางคืนไหมพ่อเกี่ยวไหมครับ
ก็ กลางคืนก็ได้แต่ว่ามันจะเสียเวลานะแบบว่าจะให้มาตอนกลางวันกลางวันก็ให้
อืม
ค่ะ
แต่วันนั้นนะ
แต่กลางวันก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมทั้งวันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่นะรอบก่อน
เออ
วันนั้นก็ทำเข้าทั้งกลาง
ค่ะ
บนทั้งล่างนั่นก็กลางวันเหมือนกันให้จะได้วันพระนะ
ครับก็คือว่าไม่จำเป็นต้องกลางคืน
คืออย่างนี้ ครับไม่จำเป็นคือว่าวันสำคัญเลยยังไงต้องได้เลิก ได้ยามวันนั้น
ครับ
ได้เลิกยามงามดีก็ เอาเลย
ครับพ่อ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มา2772ไม่แน่เลขที่จุดศาลที่จุดธูปศาลเนาะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะมาออกย้อนหลังก็ได้นะครับ
ครับก็อันนี้คงมองไม่เห็นเนาะบางทีมาย้อนหลังก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับพ่ออาจจะมาย้อนหลัง
แต่ก็ ครับแต่ในสูตรคำนวณก็อย่างนั้นแหละตอน ออก ปีนั้นอ่ะออก สัญจรที่101
ครับ
ผมก็ทำอย่างนี้แหละสูตรนี้แหละได้372 472มันออก272
272 อืม
ครับแต่ว่า 72ไม่ต้องกลับเลยวะตอนนั้นอ่ะ
เออ อืมครับผม
เขาเหมือนยังออกอะไรที่ว่าออกปากใต้อ่ะสัญจรเหมือนกัน
อืม ครับ พังงาเมื่อกี้นี่พ่อ
ครับก็ยังเข้าเลยถ้ามัน
เออ
จะถูกอ่ะ
สัญจรไม่กลัวนะพ่อ
ผมไม่เคยคิดเลยว่าสัญจรบางคนก็กลัวระแวงแต่ผมไม่เคยคิดหรอกเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้ามันจะถูก ออกที่ไหนก็ถูกเหมือนเดิม
ครับ
ถ้ามันจะผิดออกต่อหน้าก็ยังผิดเลย
ครับพ่อ บ่ย้านสัญจรนะพ่อเนาะ
ครับไม่เคยคิดกลัวเลยแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ไม่กลัวสัญจร
ไอ้เลขอะไรเลขดับเลขอะไรเขานี่ผมก็ไม่เคยมีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมไม่เคยมีเลขดับ
ไม่มีเลขดับใช่ไหมพ่อ
ไม่มีหรอกเพราะว่าผมว่า
อืม
ถ้ารู้ว่าดับอย่างนั้นก็เอาไอ้ตัวที่ออกมาเลยที่
เออ
แต่ไม่ต้องทำดับทำไม
กองสลากเขาไม่มีดับหรอกนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละถ้าคนทำดับเป็นก็ต้องทำให้ออกเป็นแต่ทำดับเป็นแต่ทำออกไม่ถูกเลยก็มี
ครับ อืมครับพ่อ
นี่แหละผมจึงว่าไม่เชื่อไง
ครับพ่อ คุณพ่อเน้นมั่นใจมั่นคงในสูตรคำนวณของคุณพ่อ
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
บางคนน่ะไม่ได้ว่าเขาเนาะเป็นบางคนน่ะเพราะว่าดับตั้ง10
นะครับ ครับ
ตัวก็มีเอาดับ10 ตัวแล้วเอาตัวไหนมาซื้อหรอ
<laughs> ครับพ่อเนาะมันก็เป็นวิธีการคิด
ครับ ครับ
ของใคร
เป็น
ไอ้
ของมัน
ศาสตร์ตัวเลข
ครับสูตรเขาสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน
เขาเนาะ
ครับนั่นแหละไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ติไม่ได้ว่าเขาเราก็พูดตามตรง
ครับผมอันนี้ พูดให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับดูเป็นตัวอย่าง
แต่วิธีคิดมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเลขมาตรงกันนี่คือดีนะคะท่านผู้ชม
เออ
ครับ
ใช่
ทำให้ท่านผู้ชมมีใจขึ้น
ใช
ครับ
ไม่ใช่ว่าเลขตรงกันแล้วมันไม่ดีเนาะดีนะคะ
่ เลขตรงกันเราจะได้มีความมั่นใจ
ครับนั่นแหละ
ตรงกันหลายอาจารย์นะพ่อเนาะ
ครับ นั่นแหละแต่ว่า
อืม
บางงวดก็ ชนกันอย่างงวดที่แล้ว83ทุกอาจารย์ไม่ออกอ่ะเขาก็มันอย่างนี้แหละผมจึงว่า
<laughs> ไม่ออกเออ ครับผม
เอาแน่ไม่ได้
ครับพ่อ เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขคุณพ่อนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวยังไงก็วันที่28แน่นอน
ครับ
กด
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่4เมษายนวันที่1เมษายนนะครับผม2568นะครับ เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแนวทางนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ